หาสามตัวนี่ นี่หาสามตัวหาสามตัว
เลขหาเรียงกันสามตัว
หาสามตัว
ตั้งแต่เว้นบ่
มันขึ้นตัว
โอ้ตอนกลางคืน
แล้วมันขึ้นนี่ขึ้นในฟันเห็นนั่น เฮียนหลังเฮียนนะ
เคยเห็นบ่เฮียนหลังนี่
บ่เคยเห็นเนาะ
โอ้
มีหาตรงนั้น แต่เขาเฮียนหันหา
คันเจ้าเคยฝันเห็นเฮือนบ่ ทุกเทื่อ
โดนแล้วฝันโดนนะเคยฝันโดนมาจำได้
ฝันจะโดนแล้วพี่น้องฝันเห็นเฮือนยามใดมีหาบ่
มีหามีหกเขาเลย
สักสิอยากนอนแล้วพี่น้อง
บ่ นั่นเวียนเพื่อนนั่นเหมือน
หาตามแนวทางโค้งสุดท้ายเสี้ยนขาดปัด วิ่งตัวเดียวย้ำอีกครั้งก่อนซิกับ FC นะ
เขาจะเอามาแต่เดียวมาที่
โอ้
ตาม
สิมาอยู่ แต่ว่ารับร้านทองเขาปล่อยไปแล้วเนาะ เหลืออีกคือรับเกาหลีนี่จะได้ไหม
โทษแล้วว่าท่านใหญ่
โอ้ได้แต่ว่าจะได้เหมือนเดิม
เขาทำส่ง
เอาพี่น้องเสี้ยนขาดปัดมาถึงแล้วนะคะ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ เพราะว่าปล่อยกลางดึกเลยพี่น้องย่านบ่ทัน เพื่อผู้ใดอีกเอาไปเสี่ยงได้มื้อแลงเมืองไลฟ์สดจบแล้วก็สิได้เขียนใส่ใต้หมอนเลย
ครับผมเนาะสวัสดี
สวัสดี
FC ครับผมเนาะสวัสดี FC ทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ฟังเสียงเขียดออกมา
วันนี้
ค่ะ
ปล่อยกลางดึกอีกแล้วพี่น้อง
เอิ้นด่วนเลยบ่มาหาให้
ปล่อยกลางดึกพี่น้อง
ยามเข้าดิ
เพราะว่ายามเว้น
ห่อน
เออ
ต่างคนต่างหาอยู่หากินเนาะพ้อกันก็ตอนกลางคืน เนาะมื้อนี้เพิ่นจะมาย้ำให้โค้งสุดท้ายพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเซียนขาดปัดเพิ่นมีหลายสูตรพี่น้อง สูตรเพิ่นก็ปล่อยมาตอนงวดนั่นแหละเนาะแล้วก็
รับร้านทองก็คือของชุดรับร้านทองเด้อพี่น้อง
รับร้านทองเพิ่นก็เอามาฝากมาตอนแล้ว
รับเกาหลีนี่ก็รอมื้อสุดท้ายแม่นบ่
มาฝากซื้อ
เอามาฝาก
รับร้านทองเขาเจ้าว่าเข้ามาห้าหกงวดแล้ว
งวดแล้ว
เพิ่นก็ได้ยิน เพิ่นได้เอามาฝาก แต่ว่าสูตรของเพิ่นกับเขาคือกัน ห้าหกงวดคือกันพี่น้อง
90 ก็แตก
แต่ก็มาซื้อบ่ได้เลย
แต่ก็ซื้อบ่ได้ ปล่อยแต่ตัวดังๆ
เขาบ่มัก
งวดนี้กับตัวดังๆ กับให้มากก็คือ
72 เลย
672 072 ก็หาบ่ได้อีกแล้วพี่น้อง ปล่อยตัวได้ดังตัวนั้นได้เดียวนี่
เจ้าเอาว่าเพิ่มตัวนี้นั่น
ฮะ
เพิ่มตัวนี้
มื้อนี้
เพิ่มตัวนี้
เอามื้อนี้โค้งสุดท้ายพี่น้องเนาะ รับร้านทองก็ได้มาแล้ว สูตรเพิ่นก็ฟันมาแล้วเนาะ วันนี้มีเพิ่มเติมมาสั่นพี่น้อง
ผู้บอกไว้เลยได้
ผู้
ผู้บอก
นี่
ฮะ
ผู้บอก
มาใหม่นี่บ่
มาใหม่ ผู้บอก มันเนี่ยคิดว่าผู้บอกไว้
เขียนว่าผู้บอก
โอ้ เลขปู่กระซิบพี่น้อง ปาดโทษ
คือไผเมื่อไผตี
เลขปู่กระซิบพี่น้อง
เป็นดีเด้
เอาเพิ่นจะคัดโตเด็ดๆฝากต้อนพี่น้องเห็นบ่ ปาดโท โอ้
เอ้า โอ้
เขียนได้ไหม
นี่
ฮะ
เอาไหม665
665 นี่บ่เดี๋ยวนี้
เอ้า
เอาแดงๆ
665เพิ่นว่า
นี่เด้เขียนไหม
ตัวใหญ่เลยเด้ป้าตัวใหญ่
เอาสุดนี่สุด
สุดปูกระซิบโค้งสุดท้าย
สุดจองป้ายแดงบ่
เข้ารถเหรอ
เอารถบ่ 665นี่บ่
เอาเป็นอันตอนแดง
เอาแดงๆโอ้ยเอาอัน 665แดงๆเดี๋ยวจะเขียนให้ตัว
คือ อันใครอยากจองก็จองได้เลยตัวนี้
ไปเขียน
เอาเจ้าเขียนก็ได้ให้ FC มึงดูนี่เขียนงามๆลงมานี่
ไม่เห็นเขียนงามบ่ล่ะ
ป้าดพี่น้อง
ตัวเดียวเด้อ
เขียนตัวเดียวก็ได้
สุดฟันโค้งสุดท้ายสุด ขาดปัด
โอ้
มาจะใส่ระบาดนี่
ผู้บัวคนเห็นก่อนทุนบ่เขียน
นี่
ที่
แม่นอยู่90นี่อันกับแก่กับห้องลงตรงกันอีก90เมื่อกี้กับแก่ห้องไป
มาบังสุดท้ายเลย
บ่เกี่ยวกับแก่
ของที่เทียนตัว
ห้องเอาจะนับเป็น
ของที่หลอดมันตัว
นี่
งวดที่ผ่านมา
สามตัวเม็ดเดียวนี่เหรอ 6 6 6 5ไม่แต่ว่าสามตัวนี่หางเดียวนี่เหรอ
กินไปดิสอง เดียวนี่นะ
โอ้สามตัวหางเดียว
ซึ่งมันไม่ซื้อเรียนเนาะซึ่งมัน
เออ
ไม่แต่ในมือเนี่ย ใช่ปะ
ฮะ
ไม่แต่ร้อนๆนี่ไหม
โอ้สดๆร้อนๆแม่น
ขึ้นนี่ไหม
โอ้เลขจิต
เดี๋ยวนี้นี่เอามาเดี๋ยวนี้นี่มาเดี๋ยวนี้นี่มาทางนี้เอาเดี๋ยวนี้มานี่นี่
เลขจิตสัมผัสตัวนี้
จิตสัมผัส
เลขปูบอกพี่น้อง
มาคือผมมือตี เอาอย่างนี้เอาสามตัวเนาะ
เออ
ซึ่ง
งวดที่ผ่านมาก็โค้ง
นี่ซื้อไปแต่ก็ซื้อ
90
สุดท้าย
ไปแล้ว
เหรอ
ก็90นี่แหละเพราะว่า
โอ้
แล้วซึ่งอยู่ออกบนล่างมาจากกันมาหัวนี้
โอ้
กันที่ถือกันได้ก็ถือเอาแหละ
เนาะ
ไม่ถือขึ้นไปแต่
665สามตัว665
ฟันว่าถือตำรวจจับอีกบ่ล่ะงวดนี้
เจ้าคือฝันคักแท้
บ่จะไปฟันแล้วสีง่วนแล้วได้เงินแล้ว
ฮะ
สีง่วนแล้วขึ้นได้เงินแล้ว
ซื้องัวจังได๋อยู่นี่
บอก เนี่ยง่วนไหมอันนี้คือหาก่อนมาเนี่ย
เอ้าเจ้าฝัน
โอ้เจ้าฝันเห็นเนื้องัว
ไม่ขึ้นอย่างไรเจ้าบ้านเราบอกเมียเลยไปตะซอยเนาะ
ติ
ว่าจะไหนว่าจำได้อยู่บ่
พันเห็นเทียนเก่าแหละว่าแต่เห็นง่วนเนี่ยมาปัดกันนี่แหละ
ฝันเห็นเฮียนเก่า
หลังเก่าเฮียนหาย
บ่แม่นบ้านเลขที่98หั่นบ่บ่เกี่ยว
บ่รู้แล้วบ่รู้แต่ว่าบัดเฮียนผู้อื่นนะ
เฮียนผู้อื่น
เป็นเฮียนผู้อื่น
ไปขางัว
บ่เลยเห็นเฮียนหลังนั้นแล้วเห็นเป็นว่าจริงที่ง่วนปันกันก่อนละ
โอ
แบ่งกันนะ
้ โอ้ได้ปาดเนื้อแบ่งกันอีก ปาดโท พี่น้องเอ้ยบาทนี่โค้งสุดท้ายแล้วเด้อบาทนี่เด้อ ใครที่รอเซียนขาดปัดครับผมเนาะ
ฮะ
แล้วให้ตรงนี้เขาจะเอามาฝากที่ว่าตัวเดียวแล้วนี่เลยซี่ตัวเดียวเด้อ
สำหรับเลขวิ่งตัวเดียว
ที่ตัวเดียวที่ว่าทำมา
เอ้า นี่แล้ว
ทำมาในมือนี่ซี่ตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวมาแล้วบ่เอาตัวเดียวต้องเขียนในหน้ากระดาษไหมดิตัวเดียวคือตัวเดียวเลยดิ
ตัวเดียวที่ ซื้อทั้งหมด ก็บ่รู้ล่ะ
วิ่งตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวนี่คือ4เดี๋ยวจะสรุปให้นะคะรับชมไปก่อน FC นะ
ที่ตัวเดียว
เลขวิ่งตัวเดียว
โอ้เพราะว่ามันตัวเดียวมันก็ต้อง แยกไปผู้เดียวเลย
ก็บ่รู้แต่ว่าเขาจะฝากมาซี่ตัวเดียว
อ่า
ก็คือเขามาหลายงวดเห็นปะ
โอ้ขอทุ่งหมด
เข้าทุกงวดเลขวิ่งตัวเดียว
สี่
งวดว่าให้ก็เก้าบ่
มันออกอะไรก่อนเอาก่อนอัน 90เข้าตัวเดียวละ
90แล้ว โอ้เพราะเลขเจ้าว่า9ตัวเดียว
ต้องเขามันจะมันเด่นละ มันที่เขาไปบอกว่าสมัคร
โอ้เข้าตลอดปีแม่นบ่
หาเสียว แต่ว่าหูแต่ว่าเขาจะว่าถึงตลอดถึงไปทางพระเจ้าไปนั่นแต่ว่าเขาจะบอกเขาเราบอกถามพระเจ้าเตี้ยพวกเจ้าซื้อพี่น้องซื้อ
อ
โอื
ม้
เลขวิ่งตัวเดียวใครที่อยาก ได้ ผู้ใดมัก เลขวิ่งพี่น้อง
เพิ่นหามาให้แล้ว
ที่ตัวเดียว
จับใส่เอาเลยลูดเลยก็ได้
อ๋อ
เนาะ
ก็มักละ มาฝากแล้วว่าเดี๋ยวมาฝากแล้วหามือพอดี
เอามาฝากเพราะว่าเพิ่นว่า
กันว่ายี่มืออีเกียอีแปดอีเก้า30 31เนี่ยพอดีหามือไป
อืม อื
หามือพอดีมั้
ม
เพราะว่าเพิ่นเว้าไว้แต่ตอนก่อนว่า จะมีเลขลับร้านทอง
อืม
แล้วก็เลขวิ่งตัวเดียว
อืม
เนาะสูตรเพิ่นก็มีให้เห็นแล้ว
อืม
เลขลับร้านทองมาตรงกันก็คือ72แม่นบ่
7272บ่รับล้านทอง
272
อืมมันตรงกันกับสูตรเจ้า72
สูตร
ไม่กัน
672 072ของเพิ่น
เจ้าของเขา272เขาเจ้า
ของเขาเจ้า 272ให้พิจารณาเบิ่งพี่น้องแต่ของเพิ่นก็บ่มีแล้วล่ะหายากแล้วล่ะ
272
อืม
สำหรับตัวเดียว คือ4เด้อพี่น้องเด้อ
สี่
ไปเรียนละ
แต่ว่าบาดนี้อันนี้ดิ
เวลาที่มันเขาซื้อโบราณเขาตัวเห็นไหม
โอ
อื้ม
เอาสูตรเพิ่นเด้อเลขสูตรเพิ่น
เขาเก่าเลยเก่าได้เก่าละได้เก่าละ
มาย้ำอีกเหลือตัดหน่อยลงตัวนี้
อืมตัดลงมา
เพราะว่าของเพิ่นก็มีหมดแม่น
อืม
ที่ไม่ดอกที่ไม่ดอก
ชุดนี้แหละ
อืม
จะประมวลให้พี่น้อง
เดี๋ยวประมวลให้ เดี๋ยวนะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะเอา
อันนี้เอาให้ยกให้ FC มึงดูอันนี้ชุดเต็มชุดเต็มเดี๋ยวมันจะตัดเดี๋ยวแอดมินเจ็บเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นค่ะ
ชุดเต็มชุดต่องวด ชุดเต็มชุดต่องวดคือชุดนี้พี่น้อง
อ่า
เนาะ ให้มาตั้งแต่หลังเอาอีกแล้ว
อ๋อเพิ่นก็
มาถือมาใส่อีกหมดที ฮะ
เอาพี่น้องเนาะนี่คือสูตร
ชุ
ชุ
ดเต็ม
ดเต็มชุดต่องวดเพิ่น
ให้ติดตามมาเรื่อยๆได้อพี่น้อง FC เด้อนะคะ
แล้วก็
มาวันนี้โค้งสุดท้าย
มาวันนี้เลขวิ่งตัวเดียว
วิ่งตัวเดียวก็มาแล้ววิ่งตัวเดียวยกให้ FC มึงในวิ่งตัวเดียว
วิ่งตัวเดียว
อันนี้วิ่งตัวเดียวใครที่รอคนละอย่างกับของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาฝากสิ
เพิ่นหามาฝาก
อันเอามาฝากนะเส้นขาดปัดเอามาฝากวิ่งตัวเดียว
รับปากแล้วตัว
อันนี้เดี๋ยวถามอีกครั้งหนึ่งก่อนว่าเพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้วแม่นบ่
หลายงวดแล้ว
โอ้ มาตัวเดียว แต่ว่าหาคู่ใส่เอา
หาแสงให้มันตัว
แต่ว่าเข้าตลอด
เข้าตลอด
เอาพี่น้อง ฟังเอา พิจารณาเอา ใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเดียว 4 มาใหม่ล่าสุดพี่น้อง ผู้ใด โอ้ ข่อยมัก 4 แต่ว่าต้องหาคู่ออกมาใส่
ใช่ตัว
แล้วก็
เอามาฝากสิดอก
เอาเลขมาฝาก
เอามาฝาก เอามาฝาก
มักกะเชื่อเอาเนี่ย
แล้วก็ชุดตัดเชือก
ชุดตัดเชือก
ตัดเชือกขาดปัดเลยคือชุดนี้พี่น้องบาดนี้
แต่เพิ่นฝันดีเด้พี่น้องเอฟซี เพิ่นฝันดีก่อนที่สิมาสรุปโค้งสุดท้ายนี่ ให้ว่า 72 หาไว้แล้วบ่ ได้ไปล่ะ 72
ได้ใบหนึ่ง
โอ้ ได้ใบหนึ่งแล้ว
เอาชุดตัดเชือก
เอาชุดตัดเชือก ยกเอฟซีเอาบัดนี้
ชุดตัดเชือก
วงอยู่บ่จับคู่
เลขปู่มาบอกพร้อมพี่น้อง ได้ล่าสุดด่วนๆ เลย
665 เพิ่งได้วันนี้เหรอ
มันนี่นะ
โอ้ เพิ่นมากระซิบเลยบ่ อย่าปึกหลายติเพิ่นว่า
อย่าเอาติ อย่าเอา อย่าเอา
นี่คือชุดตัดเชือกพี่น้องเนาะ
ใครที่ยังไม่นอน
72 ก็ยังอยู่คงเดิม
บ่ไปไส
47 ก็อยู่คงเดิม 49 ก็อยู่คงเดิม
บ่แม่นว่าเพิ่นเพิ่งให้เด้พี่น้อง นะ คือเหลือสามคู่แคนๆ บ่ โค้งสุดท้ายนี่
มีบนมีล่าง
มันก็คือบัตรตัวนี้คันมันคันคือว่าไปเทียบว่าธรรมดามันก็ตัวนี้มันตายตัวแล้วบ่ สองตัวนี่มันคู่ใดล่ะ
โอ้
คือไปสามตัวที่ว่าคันมันคันออกตัวนี้ออกบนบ่ก็มาล่างก็ตัว บอกตัวนี้ออกตัวนี้ก็ตัวแม่นล่ะ เทียบมานะ
คือออกแท้ๆ ตามสูตรคำนวณมาพี่น้อง
ออกแท้ๆ
เอาออกแท้ๆ วงให้เพิ่นแน่นะ เอาส่วนตัวเจ้า พี่น้องเพิ่นสิวงแม่งก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย
72 คือเก่าแหละ
อ๋อ ยังคือยันคือเก่า
เอาแขนๆ เลยบาดนี้
แต่ว่านั่นแหละ แต่ว่ามันก็คือมันไปกี่บาทเนาะ กี่บาท
มีแค่นี้พี่น้อง เพิ่นตัดเชือกให้แล้ว
แขนเอาแขนแบบ
ผู้ใดงบหน่อยบาทนี่สิได้เอาไป ผู้ใดอยากไปเสี่ยงอีกมื้อแลงนี่ นี่ พี่น้อง
เออ นี่มาใหม่นี่ ปู่บอกใหม่ๆ เลย
โอ้ มาใหม่ ขาดปัด
ออกฮอดหูวับๆ อยู่พี่น้อง <laughs> เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะ สำหรับ
เห็นบ่
เซียนขาดปัด
ครับ อันนี้หนึ่งครับ อันนี้นะ
ยังอีกล่ะ
อันปู่ว่าไปแล้วเจ้าผู้ละเพิ่นผู้ละปู่เขาหนึ่งที่บ้านล่ะ เออ เพิ่นว่านี่พุทธเจ้าเพิ่นว่า ถ้าเกิบสองข้าง
เกิบสองข้าง
เออ ปริศนา
ปริศนา
ไม่ก็บ่
ก็สิเป็นเก้าตัวเพิ่น
ว่าพระเจ้าเขียนเด้
เออ
สองกับสอง
เจ้าแปลว่าเป็น โอ้ เกิบสองข้าง เพิ่นใส่เกิบสองข้าง คือเก่าอีก ก็ 72 อีก
โอ้ย เอาตัวนั้น เอาเอาได้เห็นเลยนะ
เด้อ ครับ
แม่นบ่ เอาเจอบ่ พระเจ้าเขียนบ่ แม่นบ่ล่ะ